โอเค สวัสดีครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PongsadhornCh นะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Ragnarok Online Server Class สามกันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับอาชีพ Super Novice นั่นเอง หรือว่าน้องโนนะครับผมของพวกเรานั่นเองนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวไอเทมตัวหนึ่งนะครับที่เพิ่งเข้ามาใหม่ๆสดๆร้อนๆนั่นเองนะครับนั่นก็คือไอเทม ตัวนี้ครับ อ่า Patent Freedom Stick นะครับผมก็ มีเพื่อนๆหลายคนนะครับสอบถามกันเข้ามาว่าเอ้ย พี่ใช้ไอ้ Patent Freedom Stick แล้วเป็นยังไงบ้างนะครับผมก็มาเดี๋ยววันนี้เอามาให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างเวลาการใช้อะไรพวกเนี้ย ก็เป็นไอเทมในซีรีส์อ่า Ancient Weapon นะครับผมก็อ่า Patent เนี่ยมันมาจากตัวที่เป็นขั้นธรรมดานะครับขั้นธรรมดาของตัวนี้ก็คือ อ่า Freedom Stick นั่นเองนะครับผมแล้วก็เอาไป เคาะบวกเก้าเนาะแล้วก็ยัดเข้าในกล่องไอตัว Patent นะครับผมที่ผมเคยทำคลิปพาเพื่อนๆไปทำอาวุธ Patent กันตามนั้นนะครับผมก็จะได้เป็นบวกเจ็ดมาเนาะแล้วถ้ามีงบนะครับก็ทำบวกสิบเอ็ดก็ได้นะครับผมก็แล้วแต่นะครับผม หรือถ้าไม่มีงบนะครับก็อ่ะ ขั้นต่ำก็บวกเก้าแล้วกันนะครับอย่างน้อยก็ได้ อ่า skill damage skill ของ Psychic Wave แรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม คำถามต่อมาก็คือเอ้ยทำไมจะต้อง ทำอาวุธชิ้นนี้ออกมานะครับผมให้กับ Super Novice นะครับก็คำตอบง่ายๆครับมันคือมันสามารถใช้ skill Psychic Wave นะครับผมถ้าเป็น Patent เนี่ยให้วิวห้าได้เลยนะครับผมแต่ว่า ถ้าเป็น อ่า Freedom Stick ธรรมดาอันนั้นจะต้องบวกสิบเอ็ดนะครับผมแล้วก็ถึงจะใช้ Psychic Wave ได้แต่ว่า มันใช้ได้แค่รู้สึกว่าจะประมาณเวลสามนะครับผมแต่ว่า ก็ใช้ก่อนที่เป็น Patent ก็ได้นะเพราะว่า Patent เนี่ยเราใช้ตอนเป็นเลเวลหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบแล้วแต่ว่าถ้าเป็น Freedom Stick ธรรมดาเนี่ยใช้ที่เลเวลหนึ่งร้อยเนาะ อันนั้นก็เอามาเก็บเวลได้นะครับผมก็อืม ก็น่าจะดีกว่าใช้ skill อื่นนะเพราะว่าช่วงก่อนนะครับก่อนที่อาวุธนี้จะเข้ามาเราก็ใช้พวก Fireball Kobold อะไรพวกนี้แล้วคือ damage มันดันค่อนข้างยากนะครับผม คือถ้ามันดันสุดมันก็สุดแค่นั้นนะแต่อันนะครับ <laughs> แต่ว่าถ้าอย่างของอ่า Psychic Wave เนาะมันมีการเติบโตตามเลเวลด้วยเพราะว่ามันใช้ base level ในการคำนวณของ damage ด้วยนะครับรวมไปถึงใช้ค่า int เนาะในการคำนวณ damage ของ Psychic Wave ด้วยนะครับผม ก็โอเคมาเดี๋ยวลองใช้งานให้เพื่อนๆดูกันแล้วกันเนาะ ก็ของตามนี้นะครับผมก็ยกมาจากตัว Bishop Adoramus เลยนะครับทุกอย่างตามนี้หมดเลยนะครับยกเว้นแค่ สมุดหน้าเหลืองนะครับผม R Verb บี อี นะครับผมแค่นั้นเองที่เอามาใส่แทนนะครับเพราะว่า อ่าในตัวของซุปโนผมใช้เป็น อ่า Shadow เจาะเวทนะครับผมตามนี้นะ นะครับอุปกรณ์ก็ตามนี้เลยออฟเลยพวกนี้นะครับการ์ดเกิร์ดยังไม่ได้ใส่เพราะว่าเราเดี๋ยวรอดูมันปรับ skill ของช่วงคลาสหนึ่งคลาสสองอะไรพวกเนี้ยนะครับผมที่เขามีแผนจะอัปเดตกันเข้ามาเนี่ยก็เดี๋ยวรอดูว่า skill ไหนมันน่าใช้ก็เดี๋ยวค่อยไปการ์ดใส่การ์ดเสริมเผ่าเอ้ยเสริมธาตุ skill นั้นนะครับผม ของก็ตามนี้เนาะนะครับยกยกยืมยืมมาแล้วที่สำคัญก็คือมีตัวนี้ด้วยนะครับนั่นก็คือ อ่า หลัง Sorcerer นะครับผมเพราะว่าเอามาเสริม skill อ่า Psychic Wave นะครับรวมไปถึงลด cooldown ของ Psychic Wave ด้วยเนาะเพราะว่ารู้สึกว่า cooldown ตั้งต้นของ Psychic Wave มันจะห้าวินะแล้วก็เออใส่อันนี้มันก็ลดมาให้สองวินะครับดังนั้นก็โอเคนะครับ เหลือสามวิก็สามารถไล่ต่อได้นะครับอันนี้ก็เตรียมไว้นานแล้วล่ะนะครับผมก็มีเนี่ยหินซอหนึ่ง upper นะครับผมแล้วก็ซอหนึ่ง lower นะครับผมส่วน ไอ้ middle ผมเป็นหินซอสองพอดีว่าที่เขาขายมันเป็นอย่างนี้นะก็เลยเออดึงดึงมาแล้วกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของ combo หินตรงกลางหินอ่า middle มันไม่ได้ให้ประให้ประโยชน์อะไรกับเรานะครับก็เลยเออผมก็เลยเออไม่เอาแล้วกันนะครับ เนาะโอเคก็ status ตามนี้นะครับผมกำลัง ตอนนี้ดันรีแล้วนะเอา index หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับตอนนี้กำลังดันดัน strength ให้ถึง เก้าสิบ นะครับเพราะว่าเอาคุณสมบัติของ บอลไฟนะครับผมที่ ค่า strength ครับทำให้ธาตุ neutral นะครับหรือธาตุปกติไร้ธาตุหรือพวกนี้มาแรงขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ เนาะอย่าง Psychic Wave ของเราก็ยิงออกมาเป็นไร้ธาตุนะครับ โอเคปะเดี๋ยวลองดู damage กันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะฮะ ปะชึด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  โอเคผม test กับเสากลางละกันเนาะ พึบโอเคนะครับแล้วก็ buff แค่ เอ บี พอนะครับผมแล้วก็ยิงเข้าไปปั๊บ เนาะก็ประมาณ เจ็ดหมื่น นะครับ นะครับ ประมาณ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน เจ็ดหมื่นแปดพัน เนาะ มี เจ็ดหมื่นห้าพัน เจ็ดหมื่นหกพัน โผล่มาด้วยนะครับ เนี่ย damage ก็โอเคนะตอนในความคิดผมและอีกอย่างหนึ่งคือมันเป็นต่อฮิตนะครับแล้วอ่าอย่างเวลห้ารู้สึกว่า duration ของ ระยะเวลาของ Psychic Wave มันคือ สามจุดห้า วินะครับผม สามจุดห้า วินาทีนะครับผมก็ หมายความว่า เราจะทำ damage ได้ทั้งหมด เจ็ดฮิตเนาะเพราะว่ามันทำ damage ทุกๆ ศูนย์จุดห้า วินะครับผม Psychic Wave ก็ เจ็ดฮิตนะครับคิดง่ายๆก็อ่ะผมตีว่าประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน นะฮะ เจ็ดหมื่นห้าพัน แป๊บนึงเปิดกดเครื่องคิดเลขก่อนนะครับ ก็ถ้า เจ็ดหมื่นห้าพัน เนาะก็คูณคูณเท่าไหร่นะคูณเจ็ดนะครับผม นะก็ได้ประมาณห้าแสนสองนะครับห้าแสนสอง ห้าสองห้านะครับผมก็เยอะอยู่นะ damage ก็ไม่ใช่เล่นๆแต่ปัญหาของมันคือ damage มันไม่ได้ลงตุ้มเดียวนะครับผมมันมีระยะเวลาดังนั้นเราจะเป็นจะต้องลากมอนเนี่ยให้มันอยู่แบบในกรอบของการโจมตีของไอ้ Psychic Wave เนาะแล้วก็ระยะของ Psychic Wave เนี่ยมันอยู่กว้างประมาณ อ่าสิบเอ็ดคูณสิบเอ็ดนะครับเวลาคิดคำนวณก็คือ อ่ะรับจากตัวเราเป็นตัวลงเนาะตัวไอ้ที่เราวาง skill อย่างเงี้ย ก็นับออกมาขวาห้าซ้ายห้าบนล่างห้านะครับผมหนึ่งสอง สามสี่ห้านะครับแล้วก็ อีกฝั่งหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับบนล่างห้าเหมือนกันครับก็กว้างอยู่เนาะ แต่ถ้าเวลสามนี่ผมไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่รู้สึกว่าเจ็ดคูณเจ็ดมั้ง นะครับ โอเคและอย่างหนึ่งคือคำถามต่อมาพี่ครับเจาะเกราะสำคัญไหมสำหรับสายเวทผมบอกเลยว่าสำคัญมากนะครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับว่าทำไมมันสำคัญนะฮะเดี๋ยวไป test กัน อีกที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าเฮ้ยเจาะเกราะไม่เจาะเกราะทำไมถึงบอกเฮ้ยทำไมต้องทำเจาะเกราะเวทนะครับ ทางที่ดีก็ทำเจาะร้อยอ่ะเดี๋ยว อันนี้มันเป็นไข่พรเนาะไข่พรมันเป็น formless นะครับผมก็คือไร้รูปร่างนั่นเองผมใส่เป็น hunting ก่อนละกันนะฮะ เพราะ hunting มันมันก็จะไม่เจาะอันนี้เนาะ อ่ะ ดูนะครับผมปึ๊บปึ๊บเห็นปะไม่เจาะมันได้สามหมื่นสี่หมื่นนะครับผม เนี่ยอ่ะ test ให้ดูอีกทีหนึ่ง เนี่ยประมาณเนี้ย สามแปดสามเก้าสี่ศูนย์นะครับประมาณนี้นะฮะแบบไม่เจาะเลยนะ แต่ถ้าเราใส่เจาะเกาะเข้าไปนะครับก็ใส่ formless เข้าไปยิงปุ้มเห็นไหม damage ขึ้นมานะครับเกือบครึ่งนะฮะ เห็นไหม เนี่ย ยิ่งไปเจอพวก เอ็ม เดฟ หนาๆครับโอ้โหเอาละเราจะแบบ ลดค่อนข้างหนักหน่วงมากนะครับผม มาเห็นไหมนะครับ ถึงบอกไงว่าถ้าเล่นสายเวทนะครับควรทำเจาะ เอ็ม เดฟ นะฮะ อ่ะต่อมา เดี๋ยวพาไปลองทดสอบการใช้งานจริงนะครับว่าเอ้ย เป็นยังไงบ้างนะครับผมในส่วนของ Patent Freedom Stick นะครับผมก็เดี๋ยวเราไปที่ดันเต่าละกันนะครับหวังว่าคนจะไม่เยอะนะ เดี๋ยวผมขอเตรียมของเพิ่มอีกนิดนึงนะครับผม พอดีว่าผมชอบเตรียมเป็นชุดเป็นชุดเก็บไว้อย่างเงี้ยเออเวลาจะ เวลอย่างเงี้ยมันก็จะได้ เร็วขึ้นแต่วันนี้ผมลืมไปว่าเดี๋ยวจะอัดคลิปนะครับก็อ่ะขออภัยนะครับก็เตรียมหน้างานแล้วกันนะครับผมก็ใบเดฟเนาะ เดฟ นะครับแล้วก็เป็น booster ใส่นี้ไปนะครับผมแต่ผมไม่กด booster ฟ้ากับออไม้นะครับเพราะว่ามัน เสียเอ่อใช้เวลานานนะครับก็เลยเดี๋ยวเอานี้เอากันลาเซอร์ชุบชุบโอเค นะครับแล้วก็เตรียม Yggdrasil Seed ไว้ด้วยนะครับเพราะว่า เอส พี เราส่วนใหญ่มักจะไม่พอนะครับผมแม้เราจะมี skill Angel แล้วก็ตามนะครับผมแล้วก็อ่า Basil นะครับผมแนะนำนะครับ พกไว้สักหน่อยนะครับ ผมเอาเพิ่มอีกห้าอันละกันนะครับ โอเค แล้วเราก็ไปที่เมืองท่านะครับวัดการวาร์ป ทึบทึบทึบ เอาวัดท่านั่นเอง ผมก็เปลี่ยนเจาะเป็นโอเคเป็น hunting แล้วเนาะ โอเคปะ แต่ผมไม่แน่ใจนะว่าตอนที่เป็นแบบเอ้ยช่วงเวลร้อยอย่างเงี้ยไอ้ damage มันจะเป็นยังไงเพราะว่าผมเล่นอันนี้มันเป็น Super Novice ตัวเก่าผมเนาะที่เล่นสายเวทมานะครับผมแล้วก็รี stat รีอะไรทิ้งไว้ตอนแรกผมอัพ INT เก้าสิบแล้วก็ไปลง Strength เก้าสิบนะครับมัน damage มันเบาๆนะครับแล้วก็ไปนั่งอ่านเอ้า psychic มัน ค่า INT มีผลเนาะก็เลยเออ รีแล้วกันนะครับผม ก็เอาเงินที่ฟาร์ม เอ โอ นะครับไปซื้อหินรีมาครับนะครับอย่าผวนนะฮะ กดกดเข้าไป มีอะไรให้กดก็กดนะครับผมปึ๊บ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  max นี้ด้วยนะครับผมแล้วเราก็ไปเออลืมไปไม่ได้เช็ค skill tele นะ เนี่ยเห็นปะ มันไม่ได้ลงเป็นแบบตุ้มเดียวเนาะดังนั้นเราก็ต้องลากมอนบ้างนะ ค่อยๆค่อยๆเก็บไปทีละนิดทีละหน่อยเออฮันนี่เก็บนะครับผมขายได้นะฮะ เจ็บ ความจริงถ้าได้ไอ้กดออไม้กด power boost อะไรพวกนี้นะครับผมก็ วันฮิตได้นะฮะ ครับ แม้ว่า damage เราจะไม่หวือหวาอะไรมากนะแต่ว่าเฮ้ยอย่างน้อยมันก็รวมหลายฮิตได้อยู่นะครับ นะครับประมาณนี้นะฮะ นะครับแมวก็เก็บไปหมดเลยนะ ครับ เกิดใหม่พอดีอ่า เนี่ย ก็อย่างเงี้ยสบายนะครับเมื่อก่อนนี่ เอาไฟบอลยิงนี่ก็แบบอือหือ เบาๆนะ การมาของ อันนี้นี่ทำให้ชีวิตของ Super Novice อย่างเรานะฮะสบายขึ้นนะครับสายเวทนะฮะ ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้นะครับผม Novice สายเวท แต่ใจต้องรักนะฮะบอกก่อนนะครับ ก็ค่อยๆนวดมอนไปนะฮะค่อยๆไปเรื่อยๆนะ ก็พยายามลากมอนให้อยู่ในกรอบของ Psychic Wave เนาะ หรือถ้าแบบอืม ที่ง่ายกว่านั้นนะฮะก็คือไล่ Safety Wall นะครับนี่ไล่ Safety Wall แล้วก็ ยืน ดึงมอนไว้นะ อย่างเงี้ย ก็ได้นะครับ เมื่อกี้กดเมาส์ออกทำไมเนี่ย แล้วก็หักหมดประมาณเนี้ยนะครับผม โอเคนะครับก็น่าจะเห็นภาพกันเนาะไป กลับเมืองปิดคลิปนะครับ เนาะ ก็ทำให้เออเรา สามารถเก็บเวลได้นะครับอ่า Novice เราก็ Super Novice เราก็สามารถลืมตาอ้าปากกันได้เนาะ นะครับ แล้วก็เออถ้าสมมติว่ามีปัญหาเรื่อง เอส พี นะครับผมก็อย่างที่ผมบอกก็คือ ฝึก กะจังหวะการกด Angel นะครับผมถ้าแบบไม่อยากซื้อหาไอ้ Small Mana มาใช้นะครับผมหรือจะใช้กดไอ้ Metal Potion ก็ได้นะครับผมก็ช่วยลด การใช้งาน เอส พี ลง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็เนี่ย ไอ้ กัญชาแมวกัญชาจากกันแมวนะครับผมแนะนำนะก็กดไว้ใช้นะครับผมเก็บเก็บมาแล้วก็กดใช้กดใช้ก็สามารถ ช่วยในเรื่องของ เอส พี ได้นิดหนึ่งนะครับผมเนี่ยนะครับ เพราะว่า Max เอส พี เราค่อนข้างน้อยเนาะมีแค่อย่างผมก็มีแค่ หนึ่งพันหกร้อย เองนะครับผม โอเคก็ประมาณนี้ละกันนะครับหวังว่าเพื่อนๆจะเห็นภาพนะครับเอ้ยการ เอ่อใช้ อ่า Patent Freedom Stick เป็นยังไงนะครับผมแล้วก็อย่างที่บอกนะครับว่าซุปเปอร์โนสายเวทนะครับแนะนำคนมีนะครับอ๋อแล้วก็ในอนาคตนะครับถ้า Psychic Wave มันปรับเนาะเออการไล่ออกมาจากรู้สึกว่าจะเป็นคาถากับ สมุดนะครับผมมันจะทำให้เป็น damage มันคูณเบิ้ลนะครับผมก็อย่างมาเกียถ้าสูงกว่าคูณเบิ้ลก็จาก ห้าแสน นะครับก็น่าจะเป็น หนึ่ง เอ็ม ได้นะครับหวังว่ามันจะถึงนะ โอเคก็ประมาณนี้ละกันนะครับผม ถามว่าควรมีไหมมีควรมีนะครับควรหาทำไว้นะครับผมถ้าจะเล่นโนวิสสายเวทนะครับทำไว้เลยนะครับผมได้ใช้แน่นอนนะครับ โอเคครับ ก็วันนี้ไว้เพียงเท่านี้ละกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะใครเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง PongsadhornCh ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปนะครับ หรือใครเข้ามารู้สึกเอ๊ะยังไม่ใช่ยังไม่ชอบ ไม่เป็นไรนะครับผมอย่างน้อยเข้ามาผมก็ดีใจแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่นะ